ผมจะเน้นให้ทานแบบว่าร้อนๆมาตรฐานของอาหารมันจะได้อร่อยเกินชั่วโมงครึ่งไปเนี่ยเราทิ้งเลยไม่ขายตอนแรกเลยเนี่ยเราขายด้วยโต๊ะตั้งโต๊ะเดียวโต๊ะหน้าขาวนะครับคือโต๊ะแค่เมตรหนึ่งที่จะขายไก่ทอดเอาหมูทอดมาเสริมครับปรากฏว่าที่เราขายวันแรกอะไก่ทอดมันขายไม่ได้เลยแต่ไอหมูทอดเนี่ยมันหมดเลยไม่กี่ชั่วโมงชั่วโมงเดียววันแรกสิบกว่าโลเนี่ยคือหมดเลยตกใจตั้งใจขายไก่ทำไมหมูทอดเนี่ยมันขายขายดีกว่าวะแล้วตอนนั้นก็หยุดไปได้สักหลายอาทิตย์อยู่ครับเป็นเดือนอยู่แล้วบังเอิญว่าไปเจอน้องคนหนึ่งที่เขาเคยมาทานหมูทอดเราแล้วเขาถามว่าพี่เมื่อไหร่จะขายหมูทอดอีกย้อนกลับมาถามตัวเองว่าเฮ้ยหมูทอดเรามันตอบโจทย์หรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแบบทำไมเขาถึงถามหามันคงทานง่ายมันเหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่แบบว่ามาไวๆครับอย่างเช่นมหาลัยอย่างเงี้ยเขารีบไปเรียนก็อาจจะจับทานได้เลยขายดีที่สุดเนี่ยจะเป็นหมูทอดน้ำตาตกเป็นสามชั้นทอดกรอบทอดน้ำปลาครับ signature ของทางร้านเลยผมจะเลาะช่วงหนังหมูออกแล้วก็ทอดได้กรอบแต่กรอบที่ว่านี่คือไม่ใช่ว่ากรอบจนแข็งนะฮะข้างในยังทานได้ด้วยความนุ่มแล้วก็ฉ่ำฉ่ำน้ำปลาพอมันกรอบแล้วมันกัดเข้าไปข้างในเนี่ยน้ำปลามันแตกออกมาเลยหอมเป็นน้ำปลาเลยครับแล้วก็เราหมักคู่กับใบมะกรูดนะครับมันให้สัมผัสที่เข้ากันทานคู่กับกระเทียมกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่สุดยอดถ้าเกิดว่าคนที่ชอบไม่ทานมันและอยากทานเนื้อหมูล้วนนิ่มๆเนี่ยต้องลองอันนี้เลยเนื้อหมูล้วนพริกไทยดำพอกัดไปเนี่ยหอมพริกไทยดำแล้วมันนิ่มมากเลยครับตัวนี้กัดไปแล้วมันจะรู้สึกเผ็ดๆอ่อนๆหมูสวรรค์ชั้นสามเนี่ยครับมันจะเป็นหมูสามชั้นทอดซอสกัดไปมันฉ่ำซอสด้วยกรอบนอกนุ่มในฉ่ำซอสแล้วพอเราโรยกระเทียมเจียวไปเนี่ยมันมันครบเครื่องเลยกระเทียมเจียวเนี่ยเราจะใช้กระเทียมไทยผสมกับกระเทียมจีนนะฮะใช้เครื่องบดนะฮะแล้วทีนี้ก็เอามาคลุกกับพริกแห้งคลุกให้เข้ากันด้วยสัดส่วนของทางร้านนะฮะแล้วก็เอาไปทอดจนเหลืองดีปุ๊บแล้วก็ออกมาคั่วกับเกลือข้างนอกผมจะเน้นให้ทานแบบว่าร้อนๆมาตรฐานของอาหารมันจะได้อร่อยถ้าทอดกะประมาณว่าเอ้ยเดี๋ยวช่วงนี้ลูกค้าจะมาเนี่ยเราทอดไปประมาณนี้เดี๋ยวหมดเราทอดใหม่เอาร้อนๆให้ลูกค้าเท่านั้นถ้าหมูเราเกินชั่วโมงครึ่งไปเนี่ยเราทิ้งเลยไม่ขายน้ำมันของร้านเราเนี่ยจะมีสี่แบบครับเพื่อว่าเราทอดไปเนี่ยกลิ่นมันจะต้องหอมเวลาขึ้นมามันต้องหอมโชยกระเทียมเจียวแล้วก็ใช้น้ำมันของกระเทียมพริกไทยดำเนี่ยมันจะเผ็ดร้อนแค่พริกไทยดำมันยังไม่พอผมผมก็เลยเอาน้ำมันอ่ะที่มันสกัดจากพริกอีกทีนะฮะมาใส่ด้วยมันจะได้แบบเผ็ดร้อนพริกเวลาทานไปเนี่ยมันจะแซ่บมากเลยน้ำมันของซอสนะครับที่ทอดกับหมูเนี่ยพอมันน้ำมันซอสมันออกมานะผมก็ไปผสมกับน้ำมันน้ำมันปกติครับที่ใช้ทั่วไปแล้วเวลาทอดออกมามันจะมีกลิ่นซอสสังเกตว่าพอทอดมันกลิ่นซอสมันจะหอมส่วนน้ำปลาเนี่ยครับเราก็จะใช้น้ำมันของน้ำมันหมูอย่างดีเลยเหมือนน้ำมันหมูฮะเวลาทอดอะไรมามันก็อร่อยอะเราก็เลยใช้น้ำมันไอ้น้ำปลาเนี่ยทอดซ้ำอีกทีคือมันจะเค็มแบบบอกไม่ถูกอ่ะมันมันอร่อยฮะ <laughs> อยากจะมาทานหมูทอดติดฟันนะครับร้านเราตั้งอยู่ที่มหาลัยมกรุงเทพนะครับในซอยรังสิตภิรมย์เข้ามาห้าสิบเมตรเนี่ยครับมองขวามือไว้ด้านบนจะเขียนว่าหมูทอดติดฟันนะ